สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋าวันนี้เราจะกินหมูกระทะกันนะคะ ที่ร้านของ
กินร้านเดิมวันนี้
กินร้านเดิมจ้ะร้านเดิม
เพราะว่ามีร้านนี้
มีร้านนี้ร้านเดียวที่เปิดทุกวัน
อืม
ใช่
มาไม่ทันก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะเพราะว่าเฮาปิดตอนประมาณบ่ายๆเย็น
นี่จ้าน้ำจิ้ม
มา
น้ำจิ้มรสเด็ดดินี่พี่น้องจ๋านะคะ
อืม
ร้านหมูกระทะเราอยู่อีสานเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
โอ้ยพอเล
เบาๆ
่ ทำเสียงดังจังเลย
พ่อจะบอกว่ามันปิดบังไม่ได้
พี่โอน้ำมันยังไม่เต็มเลยนะตอน
เนี่ยผักเฮาพี่น้อง
เอาใส่ก่อนเพราะถ้าใส่ครบหมดยัง
ผักเฮาน้ำโคก
โอเค เริ่มเลย
กินน้ำโคกกินผักนะจ๊ะ นี่เด็กๆก็อยากหมูกระทะให้เก่าจ้ะ
อืม
เดี๋ยว
มาเตือน
โอ้ย
ถ้าที่ใส่ผักยัง
น้ำจิ้มเด็ดมากดิพี่น้องนี่
คูณคูณก่อนนะครับ
คนเลยครับคุณปั่นพริกปั่นกระเทียมใส่นะจ๊ะ รับรองอร่อยมาก กินหมูกระทะอีกแล้วมื้อนี้
อืม แต่เปลี่ยนบรรยากาศ
แต่เปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน
บรรยากาศนี้เย็นกว่าบรรยากาศ
ปกติเราจะไปกินกันที่ไหนคะ
ในบ้าน
ไม่ใช่ ปกติเราไปกินทุ่งนา เอ้ย ตอนกลางคืนเรากินอยู่ข้างในบ้านนะคะ
ตอนเช้าเราไปกินข้างนอกทุ่งนา
ปกติเราจะไปกินทุ่งนาแบบว่าถ้าว่างนะคะ ถ้าว่างก็ไปกิน
ไม่อันนี้ไม่ได้กินที่ไหนนะ โดนไล่ออกมาค่ะ เพราะว่าคนเขาคุยกันอยู่ เราก็เลยจะออกมากินข้างนอก
เพราะว่ามีแขกเยอะที่บ้านนะคะเพิ่น
ใช่ที่บ้านไม่รู้
เพิ่นมานั่งคุยกันปรึกษาหารือกัน
มีพ่อใหญ่บ้านก็เป็นจังมีพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เป็นจังสีนะคะพี่น้อง
อืม
เอาน้ำผึ้ง
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปมากินก่อนอย่างนี้
คุณนิดนึง
ตอนนี้ก็
อย่างนี้
ร้านร้านร้านหมูกระทะปิดแล้วเนาะจ้ะเนาะก็เหลือแต่ อันนี้เราก็สิพามากิน กินอยู่เรือนเจ้าของนี่ล่ะจ้ะกินอยู่เรือนน่ากิน ชนแก้ว น้ำโค้กจ้ะอ่า
อีกแล้วค่ะ
อันเตชินกับ
เวแล้ว
คุณนายโฮสินั่งทางนั้นเนาะจ้ะเนาะแม่เอ็มกับพี่ชายใหญ่จะนั่งทางนี้นะคะ
วุ้นเส้นเหรอคะคุณ
ที่บอกว่ายังไม่เอามา
ทำไมหนาวจังคะ
โอ้ยนัว
พูดได้ปกตินี่แหละจ้า หมูกระทะก็ใส่เส้นเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องจ้านะคะคุณนะ
กินน้ำกันค่ะ
น่ากินมาก
อาจีไปเอาไข่มาหน่อย
ไม่อย่าเพิ่งใส่
มื้อนี้ก็สิเปลี่ยน
อย่าเพิ่งใส่
ใส่เลยมันจะได้มี
บรรยากาศกินตอนกลางคืนสี่แม่ลูกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ขอร้อง อืม
ไม่รอค่ะ
หอมๆ
นี่นะคะทุกคนเราจะมากินเห็ดกันค่ะชิมเลยนะคะ
โอ้ยภาษาที่อะ
อือหืออร่อย
แค่รีบขนาดนี้ยังกล้าพูดอยู่เลยนะ
อาจีพี่หมูฟังเสียนะ
อร่อยมากเลยค่ะหมึกอีกรอบค่ะ นี่ค่ะทุกคนอืมเอาผักไหมเจ
หมูยังไม่สุกเนาะพี่น้องเราก็สิกินเส้นรอ
อืม
กินเส้นรอก็ได้นะคะ
กินผักเยอะๆจะได้ไม่สวย
น้ำจิ้มรสเด็ดของร้าน
ช่วงกินผักเยอะๆนะจะได้ไม่สวย
เนาะ
นะ
กินผักเยอะๆจะได้ไม่หล่อจะกินนะ
อืมน่ากินมาก
ไม่ไม่เวลา
หลอนหลอนค่ะ
บ้านนี้มักกินผักพี่น้อง ใส่ผักหลายหลาย
จะรู้ว่าเธอจะขี้ไม่กันไหม
ปูอัดมาใส่เนาะพี่น้อง ปูอัดน่ากินมาก
อีกก็หมุนอันนึง หมุนก่อนมันต้องหมุน นั่นแหมแหมหมุนให้มันลงหงายลง
นี่บ่
แม่นครับ
เจ๊ก็บ่ฮู้เนาะ
อาจีไหม
โอ้ย
แม่นอันนี้แต่มันเอียงได้บัดนี้
พี่เลียวแต่ว่าพี่เลียวมาเฮ็ดให้แม่ดีกว่า
แม่ถ่ายวิดีโอทำไมใช่
อะไรอะ
ทำไมอะ
ไอเจกินอะไร
อะไร
สิวคุณจะขึ้นเลยล่ะ
ผู้เล่นไม่มี
ดื่มชวนมากๆระวังสิวขึ้นนะ
เพราะว่าเราล่ออาจีไงอาจีจะรีบไปนอนอะ
ใช่ แล้ววันนี้ก็เขาไม่ได้นอน
นอน
อะไรวะนอน
ใครเวลาต่อใครเจอนะ
ขออนุญาต
อุ้ยฉันจี้ใครอะ
ขอพี่โยกินเลยพี่โยอนุญาต
เหลืออะไรก่อนนะ
กินเลยกินเลย
ทำเป็นมือนะ
ไม่ประเด็นแม่ยังไม่บอกว่าถ่ายกินแล้วหนูใช้มือกิน
ยังไม่ใช่หรอก
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ทุกความใช้ตีนกินเลยค่ะ
อืม
อุ๊ย
มากินให้ดู
แม่
เอาไหม
ใคร
แม่แม่ไอ้ยิ่งบอกที่
แม่บ่เห็น
เสียอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน
บอกพี่วิว บอกพี่วิวไปเอาลูกชิ้นลงมาพี่วิวไปเอาลูกชิ้นลงมา
ไม่เป็นใช้มือนะคะทุกคนใช้มือถึงเสียบกว่า
หมอลำคือเก่าไว้
อืม
หลายๆแล้ว
ตาละละ
บรรยากาศมือเดียวคงยังที่มาพอกัน
อืม เมื่อกี้ตรงกินตรงหมูติดอ่ะกรอบมันมาก
มันกินบ้างใช่ไหม
เรียกวันนี้กินก่อน
ว่าสีโลคุณยังไงให้แต่ดูเลย
ห้อง กับห้อง
เดี๋ยวแม่แอดกูจะเอาทาน
ว้ายเอียงเอียงเอียง
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งกด เดี๋ยวพี่โยหา
ดอกไม้
เออโชว์โชว์
ร้อนนะลูก
ไปไอเดียสู้
โอ้โอ้โอ้
ไอเดียสู้ สู้ค่ะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
ไอเดียได้ไหมลูก
ใจเย็นๆไอเดียสู้
เดี๋ยวมาอีกเอามาอีกรอก่อน
พอแล้วลีโอไม่เอา เอาลงเลยลีโอลงเลย
ฉันเป็นผู้ชายที่กล้าหาญ
ไอเดียลงเลย
ขอโชว์หน่อย ไอเดียบอกว่าขอโชว์หน่อยนิดนึง
ฉันไม่ร้อนจริงๆนะคะทุกคน
อืมคน
ฉันร้อนอยู่นะแต่ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว มือจะบวมแล้ว ไม่เอาแล้ว
โหกล้ามเป็นมัดมัดๆเลยนะโท
โอ้ยไม่มีใครช่วยถือเลยช้อยมือหมดแล้ว
บ่ายย่องเนาะลูก
ต่อไปนั่งรออีกหนึ่งชั่วโมง
แม่อย่าเพิ่งใครสินะ
โอ้ยอันนี้ก็ห้ามแม่ได้ดีจังเลยนะ
เอากดทุกคนดูค่ะ
เขาต้องเปิดก่อนไหมเนี่ย
เปิดอะไร
นี่ไหมเห็นมันเป่าก่อน
เปิดยัง บอบอแล้วแม่ตาเอง
บอ
ปลาหมึกค่ะทุกคน
คอรู้คออันนี้นะแม่อื้อหือ กระเทียมได้นิดเดียวเอง
เอาก็สิจบคลิปแล้ว
อืม
คลิปนี้ก็กินหมูกระทะคือเก่าเนาะจ้ะเนาะจ้าอยากสิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ากินหมูกระทะก็เด็กน้อยแซ่บแซ่บได้อจ้าพี่น้องจ้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามบ้านแม่เอ็ม Family Channel นะคะ ขอบคุณมากมายจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เจ
สวัสดีค่ะ
อาเจอะแก๊งแก๊งอาเจคนดีแล้วดีอาเจทำไมนั่งนิ่งอยู่เลย